ท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมสุรเชษฐ์มากรมาอยู่ที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ครับบรรยากาศที่เชียงใหม่โอ้ดีมากเลยแต่ว่าวันนี้ผมมาอยู่ที่ แปลง พื้นที่การเกษตรที่ปลูกต้นฟักทองของเกษตรกรแต่มีที่มาที่ไปเยอะและผมไม่ได้มาคนเดียวมาพร้อมกับ
คุณชัยสวัสดีครับ โอ้โหวันนี้มาขึ้นเหนือเลย
โอ้โหขึ้นเหนือครับ
หนาวหนาว
อากาศหนาวเย็นแต่ว่าที่นี่มีเรื่องประหลาด
ครับ
ป
ปลุกอีกแล้ว
ลุกผีฟักทอง เกษตรกร
<laughs> นุชฟอร์ไลฟ์มีแต่รายการปลุกผีทั้งนั้นเลย
ปลุกผีฟักทองเกษตรกรจะเล่าให้ฟังสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับ
สั
บ
พี่
วัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อถาวรจอมงามครับ
ครับบ้านเลขที่
บ้านเลขที่135หมู่ที่2ตำบลแม่ปัง อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ครับ
มหัศจรรย์ไปหมดเลย
เนาะ
ทั้งพื้นที่
โอ้ท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าไอ้ที่เห็นอยู่เนี่ยคือสภาพปัจจุบันนะเมื่อก่อนเป็นยังไงเดี๋ยวให้พี่เขาเล่าฟักทอง
<laughs> เมื่อก่อนมันเป็นยังไงครับพี่ก่อนที่จะ
มันเป็นไง
ครับ
ใช้นุชฟอร์ไลท์อ่ะ
เมื่อก่อนต้น ใบเถามันจะโทรมหมดเลยครับ
โทรม
โทรมครับ
มันนานแล้วมั้ง
มันนานละ
อ๋อ
มัน
เหรอ
แล้วคือลูกเรา จะล้างทิ้งละครับ
จะโละทิ้ง
จะโละทิ้งละครับ
จะโละทิ้ง
โอ้โห
จะโละทิ้งละ
มาเมินละ
มาเมินละครับ
เพราะว่ามันไม่ออกลูกไม่ออกดอก
<laughs> ก็เมือง
ครับมันไม่ออกลูกออกดอกแล้วล่ะครับ
ก็จะปลูก
เหรอ
พืชชนิดใหม่
ครับจะปลูก
อะไร เหรอ
พืชชนิดใหม่ละครับ
ครับครับ
ทีนี้
ทีนี้
นะ
ครับ
ใช้
เพราะเผอิญ ผมพ่นนะฮะพ่นมาแว้งเนาะ
อ๋อเหลือจากมะ
อ๋อ
เหลือจากมาแว้ง
แว้ง
เหลือมาจากมาแว้งมา
มา ผมก็มา
เอานิดนึง
พ่น นิดนึงครับ
แล้ว
มาพ่นฟักทองดู
ครับ
อันน่ะ
ครับ
น่ะ
ดูว่าจะเป็นยังไงมั่ง
ครับ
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 อัตราส่วน
อัตราส่วนนะครับ
ที่ใช้
ที่ใช้ก็คือ 3-5 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรครับ
โอ้โห
นี่ไงใช้นิดเดียว
ประหยัดมากๆเลย
ครับ
นิดเดียวนะ
ครับนิดเดียว
เอามาฉีดพ่นฉีดทางใบ
ฉีดทางใบครับ
คิดยังไงเอามาฉีดไอ้ต้นที่มันตายแล้วอ่ะ
ก็อยากรู้ว่า
อยากลอง
ผม อยากลองผมไม่เชื่อว่า
เออเออเออ
ดีจริงหรือเปล่าครับนุชฟอร์ไลท์ครับ
เออเออเออ
ฉลับไปทั่วเจออะไรไม่รู้ฉลับไปทั่ว
อะไร พอฉีดไปเรื่อยเลยนะ
ครับ ครับ
ในที่สุดมาฉีดไอ้ต้นฟักทองที่ตายแล้ว
ครับ
นะ เขาบอกว่า
เกือบ
ครับเฉาละเกือบจะตายละ
เฉาแล้วโอ้โหเรียกว่า
ครับ
ฟักทองเถาตาย
ครับ
ครับครับ
ฟักทองเรียกสับเปลือ
ครับ
พอฉีดไปแล้วเราจะเห็นว่าอะไรมันเปลี่ยนแปลงขึ้นมาลองเล่าให้ฟังหน่อย
ครับมันจะแตก ยอดใหม่ขึ้นมาครับ
เอาเหรอแตกยอดใหม่
ครับมีพร้อมกับลูก
แตกดอกด้วย
แตกดอกด้วยครับ
โอ
โอ้โห
้ นี่
แตกยอดแตก
โอ้โห
ครับ
ดอกนี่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 
นี่
นี่ครับนี่แตกยอดแตกดอกขึ้น
นี่นี่ นี่นี่ฮะนี่ฮะ
นี่
มาใหม่เลย
ท่านผู้ชมลองดูนะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆนี่นี่นี่
ท่านผู้ชมลองมาดูใกล้ๆเลยมา นี่เห็นไหม
นี่ไหมฮะนี่นี่นี่
นี่ครับ
อันนี้คือยอดใหม่
นี่ นี่นี่ครับ
ครับยอดใหม่
นี่ฮะเห็นไหมแตก
แล้ว
ยอดใหม่
ยอด
ลูกใหม่
แตกยอดแล้วก็
อันนี้คืออะไรเนี่ย
แตกลูกแตกโอ้โหติดเลย
ลูกมัน
ลูกใหม่
ทุกข้อเลย
อันนี้ดอกมันใช่ไหม
ครับ
ดอกมันสีเหลืองๆเนี่ยนะ
ครับ
โอ้ดอกสมบูรณ์ไหม
ดอกก็สมบูรณ์ครับ
มันเหมือนกับเป็นฟักทองที่มันเพิ่งทำยอดใหม่แตกยอดใหม่เริ่มต้นเลยหรือเปล่า
เหมือนเป็นสาวใหม่ใช่ไหม
ครับเหมือนสาวใหม่เหมือนเราปลูกขึ้นมาใหม่ๆเลยครับ
นั่น
ช่างเปรียบเทียบเนาะ
ครับ
เหมื
โอ้โห
อนเป็น repair อะไรเงี้ย
เป็นสาว
repair สาวใหม่
โอ้โห
แม่ทั้งที่เก็บ ไปแล้วจนกระทั่งมันโทรมไปแล้วใช้นุชฟอร์ไลฟ์สูตร2ในมือเนี่ยนะ
ครับ
ไหนลองดูที่สูตร2 ในมือเนี่ยนะ
ใช้สูตรสองในมือ ครับนี่แหละครับ
โอ้โหเริ่มเก็บผลผลิตอีกแล้วตรงนี้
ครับเก็บไปขายได้อีกแล้วครับ
นั่น
ละ
ได้เงินใหม่
ได้เงินอีกแล้ว
ครับได้เงินใหม่ละครับ
ละ เก็บไปกี่ครั้งแล้วเนี่ย
โอ้
นี่เก็บไป3 ครั้งแล้วครับ
โอ้โห
แม่บ้านก็ชอบใจไม่ได้เงินใหม่เงี้ย
ครับ แม่บ้านชอบใจครับ
เอาชอบจีได้ตังค์อ่ะแม่บ้านชอบอยู่แล้ว
ได้ตังค์ครับ
โอ
ใช่ไหม้
ครับ
แล้วบอกไปบ้านไหมว่าใช้นุชฟอร์ไลฟ์อ่ะ
ก็บอกครับแม่บ้านว่าโอ้ใช้ต่อไปเลย
เลยฮะ
นั่นสนับสนุน
นั่นแหละสนับสนุนเลย
สนับสนุนละครับทีนี้
นะณขณะนี้ต้องถามเลยมันมีแมลงหนอนเพลี้ยอะไรมารบกวนไหมคุณพี่
ครับตอนนี้ก็ไม่มีครับไม่มีแมลงหนอนเพลี้ยอะไร
เหรอฮะ เหรอฮะ
รู้สึกว่าเถาใบครับ
อืม
สมบูรณ์ขึ้น
ดีมากเลยนะ
ครับ ดีมากเลย
โอ้โห
ท่านผู้ชมครับผมเหลือบไปเห็นแล้วเนี่ยนี่เขาเก็บไม่หมดคุณชาย
ครับ
นี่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 เห็นไหมนี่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 
มันออก
นี่
โอ
นี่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 
้
ครับ
เรามาดูใกล้ๆดิคุณพี่หยิบมาดูหน่อยดิไอ้ลูกนี้เป็นไงมันแก่หรือยังอ่ะ
นี่ นี่
แก่แล้ว
แก่แล้วนะ
โอ้โ
ครับนี่ครับ
โอ้
ห
แก่แล้วนะ
นั่น
ดีดทำไมอ่ะ
ดีดฟังเสียงว่ามันเหนียวไหม
เอาเหรอเขาต้องดีดเหรอ
สมบูรณ์ไหม
โอ้โหเนี่ย
แก่หรือยังนี่แก่ยัง
ครับ
นี่
อันนี้
โอ้โหเนื้อแน่นปึ๊กเลยเนี่ย
ถ้าอันนี้แก่แล้วเริ่มจะตัดได้
เริ่มจะตัดได้
ครับ
แล้ววันนี้ตัดได้ไม่ได้ถามจริง
ตัดได้เลยไหมเนี่ย
วันนี้ ก็ตัดได้ถ้า
ตัดได้นะ
ตัดเลย
ไปทำแกงก็ตัดได้
ตัดเลยฮะตัดเลยฮะเดี๋ยวเราจะได้ผ่าดู
ตัดเลย อ่า
นะได้ผ่าดู โน่นท่านผู้ชมฮะนี่เดี๋ยวต้องบอกนิดนึงคุณพี่นี่ตัดแล้วนะ
นี่
นี่ตัดละ
นี่ตัดเลยนะตัดเห็นเลยนะ
ครับ
ตัดเห็นเลยนะนี่คือลูกของฟักทองนะ
ครับ
ใครแนะนำนุชฟอร์ไลฟ์รู้จักเนี่ย
คุณนราวุฒิครับ
มาไหมวันนี้
ครับคุณนราวุฒิก็เห็นมาด้วยครับ
เหลือมาด้วยนะ
อ่า
ครับ
โน่นไปงัดฟักทองอยู่โน่นท่านผู้ชมดูโน่นโอ้ยพระคุณเอ้ยนั่นอะไรเนี่ย
นี่ฟักทองโอ้โหเนื้อแน่นหนาปึ๊กเลย
เหรอ แล้วเนื้อแน่นหนาปึ๊กเลยนะ
อุ้ยนี่มันจะเสียหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โหเนื้อ
มันจะเสียไหม
โอ
แน่นไหมเนี่ย
โอ้โหลองดูได้ฮะ
้ยนั่นนะ นี่
ลองดูได้เลย
นี่นะ
หนักไหม
หนัก
ฟักทอง
ฟังเสียงดิ เนื้อแน่นปึ๊
ครับ
นี่ยังไม่เห็นอีก
กเลยฮะ
เหรอ
นี่
ไหนอะไหนอะ
ข้างหลังเลยเนี่ย
เอ้ามันหลงอีกแล้ว
อ้าวโอ้โห เอาเด็ดดึงออกมาดึงออกมาดึงออกมาที่ลูกนี้แก่แล้วมั้ง
แก่แล้ว
แต่แล้ว
แก่ยัง
เนี่ยเหลืองไม่เห็นไหม
นี่แก่แล้ว
เหรอไหนมี
อุ้ยเขาต้องใช้มีดตัดอะ
ด เอามีดตัดนะโอ้ต้องเอามีดเขามีพกมีดมาด้วยเกษตรกรเนี่ย
โอ้โห
ผมอยากให้ผ่าดูเนื้อมันได้ไหม ผ่า
ดูได้ครับ
ดูได้เลย
ดูเนื้อนะ พวกเจ้า <laughs> โอ้
โอ้โห ดูเนื้อนี่
ตายแล้วคุณชาย
มันย่องเลยนี่นี่ดูดูดูนี่ดูนี่ดูนี่นี่ดูความมันนะฮะนี่นี่เห็นไหมนี่ความมันนี่มันจะมีเนี่ยออกมาอย่างนี้เลยเนี่ยเยิ้มเลยเนี่ยนี่คือความมันของฟักทอง
ตาย เหรอ โอ้ ฟักทองตายแล้ว
นะครับเนื้อหนาปึ๊กเลยอ่ะ
ครับ
นะ
โอ้โห
โอ้โห ขอบคุณนะ
โอ้โห
ดูเม็ด
เหลืองสวยนี่
อ่ะให้เกษตรกรวิเคราะห์เป็นไงมองดูสภาพแล้ว
มองดูสภาพแล้ว ครับแบบนี้ เป็น ฟักทองที่มีคุณภาพครับ
เหรอฮะเขาดูจากตรงไหนเขาดู
ครับ เนื้อ ดูจากเนื้อครับดูจาก ความแน่นของเนื้อ
เนี่ยมันเยิ้มๆ
เหรอ
เมล็ดครับดูเมล็ดครับเมล็ดก็สมบูรณ์ครับ
ออกมาเนี่ย
ไอ้น้ำที่ออกมาคืออะไรฮะนะ
อันนี้เป็นยางของมันครับ
เหร
ยางฟักทอง
ครับ
อ อย่างนี้ถือว่าสมบูรณ์เลยนะ
อันนี้เป็นสมบูรณ์ครับ
หนักไหมเนี่ยฮะน้ำหนักเป็นไง
หนัก
น้ำหนักดีครับ
น้ำหนักดีนะ
ครับ
โอ้ท่านผู้ชมครับ
ลง
นะนี่คือความประทับใจเลยคุณธราวุฒิแนะนำของดีเขาให้เขาแล้วเป็นไงบ้างเนี่ย
ไม่ต่ำกว่าประมาณสัก ประมาณสัก5-6 กิโล
ประมาณ 5-6 โล
ใช่ไหมฮะ
ประมาณ 5-6 โลนะ
ครับคิดว่าถือว่าเป็นฟักทองที่แบบสมบูรณ์มาก
สมบูรณ์มากเลย
เท่าที่เห็นมานะเท่าที่เห็นมา
เลยฮะ
เนี่ยดูก้านดิเนี่ย
สวยมากใช่โอ้
ดูก้
ก้านเบิ่ม
โหใหญ่ปึก
านมันยังสดอยู่เลยอ่ะ
เลย
ครับ
ก้านใหญ่
ครับ
โอ้ก้านใหญ่
ครับ
นะฮะเนื้อแน่นนะเม็ดดูจากสภาพเมล็ดข้างในแล้วก็ทางด้านของเนื้อสีเป็นไง
ครับ
สีฟักทอง
สีสวยครับ ตลาดต้องการครับ
เนี่ยสีอย่างเงี้ย
ที่คนนิยม
โอ้โห
บางที
บริโภคครับ
สีนี่สำคัญมากบางคนนี่เหลืองเรื่อยๆ
ครับ
ใช่
ครับเหลืองเรื่อยๆเหลืองด้านๆ
อันนี้เหลืองแจ๊ดเลยผ่าอย่างนี้สักแว่นหนึ่งได้ไหม
ได้ครับ
ชิมได้ไหมเนี่ย
คุณชัยอยากจะทาน เห็นอะไรก็ทานหมดนะคุณชัยเนี่ยเนาะ
อยากจะลอง
นี่ผ่าให้ดูนะเดี๋ยวจะชิมใช่ไหม
โอ้โห
ว่าอร่อยไม่อร่อยคุณชัยบรรจงกินหน่อย
อุ้ยกรอบอ่ะ
ครับ
กรอบ
กรอบมากเลยอ่ะ
กรอบ
ไหนขอบ้างได้ไหม
หวาน หวานมัน
อร่อยนะ
หน่อย
มันมันแล้วนะ
ครับ
มันมันมากเลยอ่ะ
ครับมันจะมัน
มัน
มัน
ครับ
และเนื้อเหนียวเนื้อแน่น
นะ เนื้อเหนียวแน่นด้วย
เนื้อเหนียวแน่นครับ
โอ้โหกรอบโอ้โห มันครบสูตรเลย
มีอะไรบอกฝากท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่บ้าง
ครับ อยากฝากท่านผู้ชมบอกว่า นุชฟอร์ไลฟ์ครับ ใช้ได้ พืชทุกชนิดครับ ที่ผมมีประสบการณ์ก็คือใช้กับมะแว้งต้นครับฟักทอง
ครับ ครับ
ครับ ผมคิดว่าพืชผักทุกตัว สามารถใช้นุชฟอร์ไลฟ์ และให้ผลผลิตได้ ดีครับ
ต้องเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับว่าเนี่ยที่เห็นนะครับทานได้เลยเพราะว่าของเราเนี่ยปลอดสารพิษ 100%
นี่อันนี้สำคัญ
ครับ
นะครับนี่คือ อย่างที่ได้เรียนไว้ว่ามันปลอดภัยทั้งผู้ที่จะใช้แล้วก็ปลอดภัยทั้งผู้ที่จะทานนะครับก็ฝากไว้กับนุชฟอร์ไลฟ์ทั้งสูตร1แล้วก็สูตร2สูตรมีนุชเคลียร่าด้วย
ครับ ครับ
เนี่ยป้องกันได้ของเชื้อราเนาะ
นะครับ
เคียร่า
ใช้ได้ท่านผู้ชมครับประหยัดเรื่องของการใช้ปุ๋ยลดต้นทุนการผลิตเพิ่มผลผลิตถึงแม้ว่าจะโทรมแล้วตายแล้วยังกลับฟื้นมาใหม่ได้
ครับครับ นั่น
นะรายงานสดจากอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ครับ